สองจังหวะเหมือนกันนะคะ ท่านี้เราจะใช้เสื่ออุปกรณ์เสื่อนะคะ อันนี้เราไม่มีดัมเบลนะคะ เราเน้นในเรื่องของความเร็วแล้วก็ความ control ร่างกายของเรานะคะ ก็เริ่มจากท่านอน นอนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยกเหมือน Superman นะคะ ยก อย่างนี้นะคะ ทั้งแขนทั้งขายกขึ้นมาเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็กระโดด กางแขนกางขา อย่างนี้นะคะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาทำดู ท่านี้เรา เราจะใช้กำลังของการหายใจ คือเราจะโฟกัสในเรื่องของการหายใจให้ลึกเข้าไว้ตลอดเวลา เพราะว่าการหายใจลึกเนี่ยมันจะทำให้เรามีกำลังในการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ย พอหายใจลึกมากๆเนี่ย การ burn มันจะเริ่มเร็วขึ้นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง อันนี้แค่สาธิตนะคะ นี่ยังเหนื่อยขนาดนี้เลย เราเอาจริงแล้วนะ ปั๊มหัวใจ ปั๊มลมหายใจลึกๆ เริ่มค่ะ เริ่มเหนื่อยละ หนึ่งนาที ตอนนี้รู้สึก burn มากเลยนะคะ หัวใจเต้นเร็วมาก หายใจเข้าลึกๆ หายใจให้เต็มปอด หายใจให้เต็มปอดนะ โอเค ลองทำดูค่ะ ท่านี้ท้าทายมาก ใคร เมจิคิดว่าท่านี้มันโหดมากเลยนะ ใครเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆก็ทำช้าๆก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ